ของเราชาวอนุบาลสุรินทร์นะครับวันนี้โรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ได้มีโอกาสมาศึกษาแหล่งเรียนรู้และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการ มาเลี้ยงแสดงมุทิตาจิตนะครับโดยได้ชื่อว่า ส่งเกษียณเทียนสว่างไสวอนุบาลสุรินทร์ผูกพันรักกันฉันพี่น้องนะครับซึ่งณที่นี้ก็คือบริเวณสถานที่เลี้ยงนะครับก็คือบ้านสวนหงเหินนะครับอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับเพียบพร้อมแวดล้อมไปด้วยขุนเขาแม่ไม้และลำน้ำนะครับที่สำคัญคือได้รับไออุ่นจากพี่น้องชาวอนุบาลสุรินทร์นะครับเพื่อมาแสดง มุทิตาจิตแสดงความเคารพรักแด่คุณครูของเราซึ่ง ปีนี้อนุบาลสุรินทร์นั้นได้เกษียณอายุราชการนะครับ3ท่านด้วยกันและก็ early retire เกษียณอายุราชการก่อนกำหนดนะครับจำนวน6ท่านนะครับแต่วันนี้ก็ติดภารกิจ2ท่านก็มารวม7ท่านด้วยกันนะครับซึ่งพี่ๆเหล่านี้ล้วนเป็นผู้มีวิทยายุทธเป็นผู้ที่เป็นเสาหลักของอนุบาลสุรินทร์นะครับถือว่าเป็นก้าวอรหันต์แห่งอนุบาลสุรินทร์ก็ได้นะครับ ครับวันนี้เรามา แสดงความรัก ความอบอุ่นที่มีต่อพี่ๆทุกๆท่านนะครับซึ่งคุณครูแต่ละท่านนั้นก็เป็นแม่แบบที่ดีของอนุบาลสุรินทร์นะครับ ในเรื่องของการเรียนการสอนก็เป็นเยี่ยมเป็นโรงเรียนยอดนิยมนะครับโดยเฉพาะในวันนี้ครับก็ได้รับข่าวดีนะครับจากการประกวดแข่งขันนะครับ ยอดเพชรยอดมงกุฎนะครับก็คือเด็กชายณัฐเอกดียิ่งนะครับได้ชนะเลิศแห่งประเทศไทยในวิชาภาษาไทยครับ ครับผลงานที่สำเร็จในวันนี้ก็เนื่องด้วยคุณครูทุกท่านนะครับตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นป .6 ทุกท่านมีส่วนช่วยอุ้มชูดูแลครับให้เด็กชายณัฐเอกและนักเรียนทุกๆคนนะครับได้มีประสบการณ์และได้รับรางวัลต่างๆนะครับในปีนี้และที่ยอดเยี่ยมกันนั้นก็คือเรามีผู้บริหารที่เป็นเพชรยอดมงกุฎเช่นกันนะครับคือผู้อำนวยการศิวัฒน์บุญประเสริฐของเราครับปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ วันนี้เพื่อนๆของท่านนะครับทราบว่า เป็นเพื่อนสมัยเรียนอยู่ที่ วิทยาลัยหมู่บ้านจอมบึงครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับซึ่งท่านได้มาร่วม ชุมนุมร่วมรับประทานอาหารกับเราในวันนี้นะครับ ปรบมือต้อนรับเพื่อนของท่านผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มงคลวันหนึ่งนะครับที่เราได้มาเลี้ยงเพื่อ แสดงความรักเป็นธรรมเนียมของเราชาวอนุบาลสุรินทร์นะครับเมื่อมีการเกษียณอายุราชการนะครับ พวกเราก็จะมาเลี้ยงนอกพื้นที่นะครับเป็นการให้โบนัสนะครับถือว่าวันนี้เราได้โบนัสนะครับชั้นที่1อาจจะมีครั้งที่2ที่3อีกครับก่อนที่จะหมดในเดือนกันยายนนี้นะครับครับ ในวันนี้จะมีรายการแสดงของคุณครู นะครับ ชั้นอนุบาล1อนุบาล2ครับชุดที่2ชั้นป .1 ถึงป .3 ชุดที่3ป .4 ถึงป .6 และสุดท้ายก็เป็นของอนุบาล1อีกครับจะมาแสดงให้เราได้รับชมกันนะครับในโอกาสแรกนี้ก็เชิญท่านได้พบกับชุดของ อนุบาล1อนุบาล2ครับซึ่งอำนวยการแสดงโดยรองบุญมีผสมศรีครับ ในชุดมาเฮ็ดหยังครับผมเชิญชมได้ครับ
ฟังเขาเรา ฟังเขานี่คนนี้ไปยืนข้างหลังเขา
มาทำไมไม่อายบ้าน ต้องกลับคืนมา มันจะไป ไม่ลา เมืองหลวงที่คนข้างรัก